สวัสดีครับวิดีโอข้อนี้มีคนถามเข้ามานะครับว่าหุ้นบุริมสิทธิเนี่ยมันคืออะไรแล้วก็เป็นอะไรที่น่าสนใจจะไปลงทุนหรือเปล่าโอเคถ้าให้ผมตอบนะครับเอาอันข้างหลังก่อนเลยก็คือว่ามันน่าสนใจไปลงทุนหรือเปล่าไอตัว preferred stock หรือว่าหุ้นบุริมสิทธิเนี่ยส่วนตัวผมผมรู้สึกว่ามันแทบจะหาไม่ได้แล้วในปัจจุบันคือไม่ค่อยเห็นนะเอาตรงๆนะก็คือตั้งแต่อ่านงบการเงินอะไรมาส่วนใหญ่เราก็จะเห็นมีหุ้นกู้อย่างเงี้ยโอเคมีใช่ไหมครับเราเห็นมีหุ้นสามัญในนี้ปกติอยู่แล้วแต่หุ้นบุริมสิทธิเนี่ยมันน้อยมากน้อยเหลือเกินซะจนผมไม่คิดว่ามันมีตลาดอะไรที่แบบขายแบบ active มี liquidity มีคนซื้อขายกันอยู่บ่อยๆนะผมเข้าใจว่าไอ้พวกหุ้นบุริมสิทธิเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบคล้ายๆกับมีสภาพคล่องต่ำคล้ายๆกับหุ้นกู้บางอันที่คนถือก็ถือยาวๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วดังนั้นเนี่ยมันก็คงจะไม่ค่อยเกี่ยวอะไรกับเราเท่าไหร่นะครับแล้วถ้าเกิดอยู่ๆถามผมว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดจะให้ผมไปลงทุนในหุ้นบุริมสิทธิ preferred stock เดี๋ยวนี้เลยเนี่ยต้องไปซื้อที่ไหนเนี่ยผมยังไม่รู้เลยนะครับและดังนั้นเนี่ยถ้าในความเห็นผมก็คือไม่ต้องสนใจก็ได้นะแต่หุ้นบุริมสิทธิเนี่ยก็คือรู้ไว้เฉยๆว่าเออมันมีอยู่นะมันคืออะไรให้เราเข้าใจว่าเวลาเราไปอ่านเจอเนี่ยมันหมายถึงอะไรเท่านั้นเองไอตัว preferred stock เนี่ยมันก็เหมือนหลักทรัพย์ประเภทหนึ่งที่บริษัทออกมาเพื่อระดมทุนนะครับคล้ายๆกับตราสารหนี้หรือว่าหุ้นสามัญนี่แหละเพียงแต่ว่าโดย character ลักษณะของมันแล้วเนี่ยหุ้นบุริมสิทธิมันก็จะอยู่ระหว่างกลางระหว่างตัวหุ้นกู้กับหุ้นสามัญนะครับมันจะกึ่งๆลักษณะทั่วไปของมันนะครับอย่างแรกเลยคือผลตอบแทนมันมักจะคงที่เหมือนตราสารหนี้ก็คือมันจะกำหนดอยู่ชัดเจนเลยว่าผลตอบแทนจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เป็นเท่าไหร่ของไอตัว par value ของมันนะครับซึ่งไอ้เนี้ยคอนเซปต์มันจะเหมือนตราสารหนี้เลยก็คือเวลาผ่านไปอะไรยังไงมันก็จะเท่าเดิมไปตลอดและลักษณะที่สองคือมันจะไม่มีการกำหนดระยะเวลาการไถ่ถอนคือมันไม่เหมือนหุ้นกู้ที่เวลาที่เขาออกหุ้นกู้มาเขาก็จะบอกใช่ไหมว่ามันจะมีอายุสามปีห้าปีแล้วบริษัทเนี่ยก็จะคืนเงินต้นแล้วก็ถอนหุ้นกู้คืนไปแต่ถ้ามันเป็นตัว preferred stock เนี่ยก็คือมันจะยาวไปได้เรื่อยๆเลยเหมือนหุ้นสามัญอันที่สาม priority ในการจ่ายปันผลตัว preferred stock เนี่ย priority ของมันจะสูงกว่า common stock หรือว่าหุ้นสามัญแต่ว่ามันจะน้อยกว่าตราสารหนี้หมายความว่าบริษัทเนี่ยถ้าสมมติว่าเขามีเงินเขาจะต้องชำระหนี้ที่เป็นตราสารหนี้ให้เรียบร้อยก่อนเมื่อชำระตราสารหนี้เสร็จเรียบร้อยเขาถึงจะสามารถที่จะจ่ายปันผลให้กับผู้ถือ preferred stock ได้และเมื่อจ่าย preferred stock เรียบร้อยแล้วเท่านั้นถึงจะสามารถจ่าย common stock หรือว่าหุ้นสามัญได้และอันนี้รวมถึงสิทธิ์ในการได้รับเงินกรณีที่บริษัทเลิกกิจการแล้วก็ขายทรัพย์สินทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งแล้วคืนเงินให้กับเจ้าหนี้ผู้ถือหุ้นด้วยนะก็คือบริษัทต้องคืนให้กับเจ้าหนี้ก่อนซึ่งไอตัว bond holder หรือว่าคนถือหุ้นกู้เนี่ยก็คือเป็นหมวดเจ้าหนี้ดังนั้นตรงนี้เขาต้องได้รับเงินก่อน priority สูงสุดคนที่รองลงมาก็จะเป็นส่วนเจ้าของละแต่ว่าส่วนของเจ้าของเองเนี่ยเขาจะต้องจ่ายให้กับ preferred stock holder ซึ่งก็คือคนถือหุ้นบุริมสิทธิให้เรียบร้อยก่อนแล้วเหลืออะไรยังไงก็ค่อยให้กับ common stock คือผู้ถือหุ้นสามัญอีกทีดังนั้นเนี่ยไอ้ priority มันก็จะเรียงแบบนี้และในเมื่อ preferred stock ก็ถือว่าเป็น equity แบบหนึ่งเนี่ยดังนั้นมันก็มาถึง character อันต่อมาที่สี่ก็คือว่าบริษัทก็สามารถที่จะไม่จ่ายปันผลให้กับ preferred stock ก็ได้เหมือนกันเพราะว่ามันเป็น equity ไงมันไม่ใช่ debt มันไม่ใช่เจ้าหนี้นะครับถ้าเป็นเจ้าหนี้ยังไงก็ต้องจ่ายใช่ป่ะถ้าไม่จ่ายเนี่ยเราสามารถที่จะไปฟ้องร้องได้ในกรณีที่เราเป็นผู้ถือหุ้นกู้ถ้าบริษัทไม่จ่ายเราไปฟ้องนะครับแต่ถ้าเราเป็นคนถือหุ้นบุริมสิทธิหรือ preferred stock เนี่ยบริษัทไม่จ่ายปันผลก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับ Character อันต่อมาที่ห้านะครับในกรณีที่ไม่ได้รับการจ่ายปันผลเนี่ย preferred stock บางอันนะบางอันมันจะมีฟีเจอร์ที่เขาเรียกว่า cumulative feature หรือว่ามีสิทธิ์ในการที่จะสะสมปีที่ไม่ได้รับปันผลเนี่ยไปรับต่อในปีต่อไปอย่างเช่นนะครับสมมติว่าถ้าเกิดว่าเรามีสิทธิ์จะได้รับปันผลปีละสิบบาทสมมุตินะอ่าแล้วมาปีนี้ปรากฏว่าบริษัทเนี่ยไม่จ่ายปันผลถูกป่ะเราก็ยกเอาสิบบาทของปีนี้ที่เราควรจะได้ไปปีหน้านะครับรวมกับปีหน้าก็เป็นควรจะได้รับยี่สิบบาทอย่างนี้ถ้าเกิดว่าปีหน้าปีต่อมาบริษัทจ่ายปันผลแค่สิบบาทแล้วไม่ได้จ่ายไอ้ส่วนที่มันยกมาเนี่ยบริษัทก็ไม่สามารถที่จะจ่ายปันผลให้กับผู้ถือหุ้นสามัญได้นะก็ต้องจ่ายยี่สิบบาทให้ครบก่อนถึงจะมีสิทธิ์ในการจ่ายเงินปันผลให้กับหุ้นสามัญลักษณะอันต่อมาคือตัว preferred stock เนี่ยมันจะไม่มี voting right มันไม่เหมือนหุ้นสามัญที่เวลาที่มีประชุมผู้ถือหุ้นมีต้องโหวตต้องอะไรเนี่ยหุ้นสามัญเนี่ยจะมีสิทธิ์ในการโหวตแต่ถ้าเป็น preferred stock เนี่ยคือไม่มีสิทธิ์เลยซึ่งประเด็นตรงนี้เนี่ยส่วนตัวผมก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่นะครับก็คือบอกไว้ให้รู้เฉยๆนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยมันก็อาจจะมี special feature อื่นๆนะครับที่มันไม่ได้มีกับ preferred stock ทุกอันแต่ว่ามันมี preferred stock บางอันที่อาจจะมีอย่างเช่นพวก participation right นะครับเวลาที่ปกติแล้วปันผลของ preferred stock เนี่ยมันจะคงที่ใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีบางอันที่มี participation right คืออาจจะมีส่วนได้เพิ่มในกรณีที่ผลประกอบการดีระดับหนึ่งแล้วก็มีการปันผลให้กับหุ้นสามัญเยอะระดับหนึ่งหุ้นบุริมสิทธิหรือ preferred stock อาจจะได้เพิ่มเป็นเท่าไหร่เท่าไหร่ก็แล้วแต่กำหนดตกลงกันนะครับอันนี้เนี่ยส่วนตัวก็ผมเคยเห็นของบริษัทยุงไฮนริกที่ทำพวก forklift ของเยอรมนีเนี่ยอันนี้ผมเห็นตัวอย่างว่า preferred stock ของเขาเนี่ยเขาเขียนเอาไว้เลยว่าจะต้องได้รับปันผลเนี่ยเยอะกว่า common share เนี่ยอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สอง ยูโรเสมอนะครับคือมันเป็นอย่างนั้นเสมอเลยนะเช่นถ้าเกิดว่าปันผลให้กับหุ้นสามัญ ศูนย์จุดสี่หก อ่ะก็ต้องแปลว่าต้องปันผลให้กับหุ้นที่เป็น preferred share ศูนย์จุดสี่แปด อย่างเงี้ยนะครับหรือบางทีก็อาจจะมีฟีเจอร์พวก convertible นะครับ convertible ก็คือหมายความว่าเราสามารถแปลงสภาพไอตัวหุ้นบุริมสิทธิหุ้น preferred stock เนี่ยเป็นหุ้นสามัญได้ด้วยอัตราส่วนเท่าไหร่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ปกติมันก็จะกำหนดไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับบางอันก็จะมีแต่ส่วนใหญ่จะไม่มีนะ convertible เนี่ยมันเป็นฟีเจอร์พิเศษนะครับแล้วบางอันก็จะมี callable feature อีก callable feature หมายถึงว่าให้สิทธิ์กับบริษัทที่สามารถที่จะไถ่ถอนตัว preferred stock อันนี้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับหรือหลังจากระยะเวลาที่กำหนดอะไรก็ว่าไปนะโอเคเสร็จเรียบร้อยลักษณะหลักๆสำคัญของหุ้นบุริมสิทธิก็คือประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็ผมคิดว่าครบถ้วนในระดับหนึ่งนะก็คือเราเข้าใจไว้ประมาณนี้คือใช้ได้แล้วเพราะว่าปกติแล้ว preferred stock หรือหุ้นบุริมสิทธิเนี่ยเราก็คงไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันเยอะเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ยังไงเจอกันใหม่วิดีโอหน้ามาตอบคำถามเรื่องอื่นๆหรือว่ามาคุยสาระเรื่องอื่นๆต่อไปครับสวัสดีครับหวังว่าเนื้อหาในวิดีโอจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณนะครับถ้ารู้สึกว่ามันมีประโยชน์แล้วก็ชอบเนี่ยฝากกดไลค์แล้วก็แชร์มันต่อไปด้วยครับ
สำหรับคนที่ต้องการจะติดตามเนื้อหาหรือว่าวิดีโออื่นๆของเรานะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ YouTube Smart Stock Investment นะคะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ Facebook ก็เหมือนกันนะคะ Smart Stock Investment กดไลค์แล้วก็กด See First ค่ะ แล้วก็มีช่องทางสุดท้ายนะคะ ทางเว็บไซต์ อดิศรซี ดอท คอม นะคะ สามารถติดตามเนื้อหาแล้วก็วันเวลาสัมมนาต่างๆเนี่ยจะอยู่บนเว็บไซต์นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ